แบบแป้งอะไรได้ แต่ว่า
อ่า
you จะแค่แค่ you ก็จะยกแบบว่าอะไรที่
ควบคุมอาหาร
you ยกได้หนักสุด ยกแค่ห้าครั้ง แต่เก็บ
อืม
weight นั้นไว้ไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยน weight ยกห้าครั้ง
อืม
แต่อย่าให้เหนื่อย อย่าให้แบบยกจนยกไม่ไหวแล้ว เพราะนั้นมันจะทำให้บวม
อืม อืม
แต่ถ้าเรายกแบบว่าทำยกแบบได้เนี่ย มันจะส่งสัญญาณไปถึงหัวเรา แล้วมันหัวเราก็ส่งส่ง positive feedback กลับมาที่กล้ามเนื้อเรา เราบอกว่า you ยกได้ มันจะทำให้รู้สึกแข็งแรงขึ้นเยอะ
อืม
แล้วนั่นก็จะเพิ่มความ ความแน่นของของกล้ามเนื้อ
อ่าฮะ
แล้วก็ต้องเล่น cardio หลังจากทุก
คือ
cardio คือพวกแบบวิ่งแล้วปั่นจักรยานหลังหลังจากหลังจากทุก
burn อืม
หลังจากทุกทุกทุกครั้งที่ you เล่น weight
ต้อง burn อย่างนี้ด้วยเหรอ
นะฮะใช่เพื่อที่จะให้หนังมันเริ่มรัด phase สามที่เพิ่งเพิ่งทำเสร็จเนี่ย
อืม
ก็คือ ทีนี้ you ตัดแป้งได้เลย
ไม่แต่อย่างนั้นมันต้องพวกที่ไม่ไม่เอาใหญ่มากไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวจะไป
อืมแต่ก็คือนี่คือสำหรับนี่นี่นี่คือ
ถ้าถ้าพวก cardio คือไม่เอาใหญ่มาก
นี่ก็นี่คือสำหรับแบบว่าอยากได้แบบ
lean lean อ่ะ
หุ่นหุ่นแบบแฮมอยากได้ lean lean จริงๆแฮมจริงๆแฮม
ต้องต้อง cardio
lean กว่านี้ได้ ถ้าอย่างถ้าอยู่ที่บ้านแล้วแบบกินแต่อะไรที่ใครทำอะไรกินนะ lean กว่านี้ได้ แต่แบบไม่อยู่ในไม่อยู่แบบนี้ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่มีทางที่จะ lean อะไรนั้นนะแต่เราแต่เราก็ออกกำลังกายเยอะ ทั้งวันเพราะว่ามันก็อาจจะไม่ได้ไม่ใช่ว่าจะอ้วนขึ้นอะไรขนาดนั้น
เรามี activity ทั้งวัน
เมื่อเราไม่ได้แบบหยุดเล่นแล้วนั่งนั่งนอนนอนดูหนังอะไรแบบนี้กิน แต่ว่า phase สามคือแบบ ยกหนักที่สุดอะแต่ยกแค่สองครั้ง
เรื่องอะไรนะเรื่องสามคือ
phase ที่สามคือยกหนักที่สุดแต่ยกแค่แบบสองครั้งเอง
ฮึบฮึบ
อืม
หนักที่สุดที่ you ทำได้
ใหญ่หนักที่สุด
ที่ you ทำได้ยกแค่สองครั้ง แต่ว่าห้าเซตเนี่ยแต่สามเอ้ยสองสองเซตแรกอะ
เฮ้ยเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไร power set ไม่เหรอใช่ปะ
เอา power set นี่ใช้สำหรับตอนตอนเอ่อสุเด็ด super set เขาใช้สำหรับตอนตอน build muscle อันนี้แค่ อันนี้ไม่ build ละอันนี้แค่ทำให้แน่นเลย
คือ
เดี๋ยวเทมต้องเดี๋ยว ตอนถ้าหลังจาก เอ เอฟ เสร็จเดี๋ยวเราถ้าเจอกันได้เทมเอาโปรแกรมมาให้
อืม
เพื่อนเทมให้มารุ่นมีรุ่นพี่
มาแล้วฮะ อยู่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 ไทยเหรอใช่ไหม
มัน work ก็เทมคง เทมอยากเทมอยากแสดงมากเทมอยากเป็นนักแสดงจริงๆเทมชอบเทมชอบจริงๆงานด้านนั้นเทมก็รู้สึกว่าเทม
อืม
นั่นคือ
จุดมุ่งหมายคือ
ถ้าให้ให้เลือกสามอย่างให้เต้นร้องเพลงแสดงเทมชอบแสดงมาตลอด
อืม
บางทีเทมแบบ ก็